เชื่อว่าหลายคนเลยนะครับที่ฝันอยากจะมีบ่อน้ำสวยๆปลาคาร์ฟว่ายวนอยู่ในสวนหลังบ้าน โอ้โห แค่คิดก็ฟินแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปหยิบจอบเสียมมาขุดดินเนี่ย เคยถามตัวเองกันแบบจริงจังไหมครับว่าไอ้ภาพฝันสวยๆเนี่ย มันคุ้มกับแรงที่เราจะลงไปหรือเปล่า นี่แหละครับคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย บ่อน้ำในสวนเนี่ยมันคุ้มค่าจริงไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจากความฝันมันจะกลายมาเป็นภาระให้เราต้องดูแลกันไปยาวๆเลย เรามาหาคำตอบกันครับ อย่างแรกสุดเลยนะที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนก็คือบ่อน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของแต่งสวนสวยๆนะครับ แต่มันคือการสร้างเหมือนสร้างโลกอีกใบเป็นระบบนิเวศเล็ก ๆ ขึ้นมาในบ้านเราเลย คือเราไม่ได้แค่ขุดหลุมแล้วเติมน้ำลงไปเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเปิดประตูต้อนรับชีวิตใหม่ๆ เข้ามาเลย ไม่ว่าจะเป็นแมลงปอสวยๆที่จะบินมาเล่นน้ำหรืออาจจะเป็นเสียงกบเสียงเขียดที่มาร้องเพลงให้เราฟังตอนกลางคืน ซึ่งทั้งหมดเนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนสวนของเราไปแบบพลิกโฉมเลย เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามคาใจเมื่อกี้นี้ เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากภาพฝันในสวน ไปดูว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็มาเจาะลึกถึงค่าใช้จ่ายกับภาระที่ซ่อนอยู่ จากนั้นก็มาดูเรื่องการวางแผน และปิดท้ายด้วย checklist ง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ครับ บทแรกเลย ความฝันในสวน ภาพในหัวของทุกคนก็คงจะเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอเอซิสส่วนตัวหลังบ้าน มีเสียงน้ำไหลเบาๆ มองปลาว่ายน้ำเพลินๆ เป็นมุมสงบๆที่แบบเอาไว้หนีความวุ่นวาย ชาร์จพลังให้ตัวเอง เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย
เอาละครับมาถึงบทที่ 2 มาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราตัดสินใจสร้างบ่อน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะให้รางวัลอะไรกับเราและสวนของเราบ้าง ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆครับ
อย่างแรกเลยที่เห็นผลทันตาคือเรื่องของความเย็นครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบ่อน้ำเนี่ยช่วยให้อากาศรอบๆ เย็นลงได้ถึง 1-2 องศาเซลเซียสเลยนะ คือมันมีหลักการง่าย ๆ ที่เรียกว่าการเย็นตัวจากการระเหยครับ คือพอน้ำมันระเหยกลายเป็นไอ มันจะดึงความร้อนจากอากาศรอบๆ ตัวไปด้วย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเรามีแอร์ธรรมชาติอยู่ในสวนเลยครับ เจ๋งไหมล่ะ และนอกจากเย็นลงแล้วนะ บ่อน้ำยังเป็นเหมือนของขวัญชิ้นใหญ่เลยครับ คือมันช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศ พวกต้นไม้เมืองร้อนที่เราปลูกไว้ก็จะ happy สดชื่นขึ้น และก็ยังเป็นเหมือนแหล่งน้ำสำรองฉุกเฉินได้ด้วยนะ ที่สำคัญเลยคือการได้ต้อนรับเพื่อนใหม่ๆ เข้ามาอยู่ในสวนครับ หลายคนที่ทำบ่อเล่าให้ฟังเลยนะว่า อยู่ดีๆ ก็มีกบมาส่งเสียงร้อง มีแมลงปอสีที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแวะมาทักทาย ซึ่งความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันเป็นความสุขเล็ก ๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้จริง ๆ แต่ว่าในเส้นทางสร้างฝันเนี่ยมันก็มีกับดักอยู่นะครับ ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยสุดๆเลยคือ ขุดบ่อลึกเกินไป ต้องจำไว้อย่างนี้นะครับว่าแสงแดดเนี่ยมันก็เหมือนอาหารของสิ่งมีชีวิตในบ่อเลย ถ้าเราขุดลึกจนแสงส่องลงไปไม่ถึงก้นบ่อ พวกพืชน้ำดีๆ มันก็จะโตไม่ได้ สุดท้ายบ่อเราก็จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สาหร่ายทำให้น้ำขุ่นแล้วก็น้ำเน่าเสียในที่สุดครับ เอาละครับ พอเราเห็นด้านสวยงามไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาพลิกเหรียญมาดูอีกด้านกันบ้าง ในบทที่ 3 นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจริงที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือต้นทุนแฝง และภาระต่างๆ ที่มาพร้อมกับบ่อน้ำครับ สไลด์นี้คือแบบเห็นภาพชัดสุดๆเลยครับ ด้านซ้ายคือภาพฝัน นอนเปลญวนชิวๆริมบ่อ แต่พอตัดภาพมาที่ความจริงด้านขวา ป้าด บิลค่าไฟมาแล้วจ้า ไหนจะงานล้างบ่อที่รออยู่อีก ไอ้เปลญวนที่ฝันไว้เนี่ย เอาเข้าจริงอาจจะได้หยิบสวิงตักใบไม้บ่อยกว่าได้นอนอ่านหนังสืออีกนะครับ ว่าไหม เพราะฉะนั้นนะครับก่อนจะไปต่อเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า เราพร้อมไหมกับค่าไฟที่จะเพิ่มขึ้นมาทุกเดือน แล้วมีแรงมีเวลาพอจะมานั่งขุดลอกตะกอนที่ก้นบ่อทุกๆ ครึ่งปีไหม และแผนรับมือกับยุงล่ะ เตรียมไว้หรือยัง นี่ยังไม่นับเรื่องปวดหัวอย่างน้ำรั่วซึม ถ้าเกิดเราทำไม่ดีตั้งแต่แรกอีกนะ เยอะเลยใช่ไหมครับ และนี่คือกับดักข้อที่ 2 ที่อันตรายไม่แพ้กันเลยครับ คือการลืมเรื่องระบบหมุนเวียนน้ำ ลองนึกภาพตามนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยมันคือหัวใจของบ่อเลยครับ ถ้าหัวใจหยุดเต้นก็จบเลยใช่ไหมครับ บ่อก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่มีปั๊มคอยทำให้น้ำมันหมุนเวียน น้ำก็จะนิ่ง แล้วก็จะป่วย สุดท้ายก็จะกลายเป็นน้ำเน่าๆที่ส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็มีตะไคร่น้ำเต็มไปหมดครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่า ทุกอย่างมันมีการแลกเปลี่ยนของมันอยู่ อยากได้บ้านเย็นสบายก็ต้องแลกกับเสียงปั๊มน้ำ อยากมีงานอดิเรกเพลินๆ ก็ต้องแลกกับการทำความสะอาดสม่ำเสมอ หรือบ้านราคาอาจจะสูงขึ้นก็ต้องแลกกับค่าไฟค่าซ่อมที่ตามมา จะเห็นว่าทุกข้อดีมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับคำถามสำคัญก็คือ เรายอมรับการแลกเปลี่ยนข้อไหนได้บ้าง และข้อไหนที่รับไม่ไหว เอาละครับ พอเราเห็นภาพรวมทางสองด้านแล้ว ก็มาถึงบทที่ 4 ซึ่งผมว่านะ นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการวางแผนก่อนที่จะลงมือขุดแม้แต่เสียมเดียว เพราะขั้นตอนนี้แหละครับที่จะเป็นตัวตัดสินเลยว่า บ่อในฝันของเราเนี่ยจะออกมาสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลว หลักๆ เลยนะครับ แผนของเราต้องมี 3 ข้อนี้ 1. เลือกตำแหน่งให้ดี ให้มีแดดส่องถึงสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้พืชน้ำมันโตได้ 2. เช็คดินก่อนว่ามันอุ้มน้ำได้ดีหรือเปล่า และ 3. ข้อนี้ผมขอย้ำเลยนะสำคัญที่สุด โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กเล็ก คือเรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอครับ รั้วเตี้ยๆง่ายๆเนี่ยบางทีมันคือเส้นแบ่งระหว่างความสุขกับโศกนาฏกรรมเลยนะครับ อีกทิปหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ พยายามเลี่ยงการขุดบ่อใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มันผลัดใบเยอะๆ ลองนึกภาพตามนะ วันหยุดสุดสัปดาห์แทนที่เราจะได้นั่งพักผ่อนชิลๆ กลับต้องมาเสียเวลาทั้งวันตักใบไม้เน่าๆ ที่ลอยเต็มบ่อ ส่งกลิ่นเหม็นอีกต่างหาก แบบนี้มันไม่โอเคใช่ไหมครับ นี่แหละเหตุผลที่เราควรเลือกจุดให้ห่างจากต้นไม้ใหญ่ๆครับ อันนี้ดอกจันไว้ตัวโตๆเลยนะครับ ย้ำเลยนะ ขุดบ่อใกล้บ้านเกินไป อาจทำฐานรากพังได้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ โอ๊ย ผนังชื้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แต่มันคือปัญหาระดับโครงสร้างเลยนะ ดินทรุดได้เลย แล้วค่าซ่อมเนี่ย บอกเลยว่าสร้างบ่อใหม่ได้อีกเป็น 10 10 บ่อเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ชัวร์นะ เว้นที่ไว้เยอะๆเลย ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมามาสรุปเป็น checklist ง่ายๆ เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจครั้งสุดท้ายได้อย่างมั่นใจครับ
เอาละครับ ลองหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วตอบคำถาม 3 ข้อนี้กับตัวเองแบบตรงไปตรงมาที่สุด ข้อแรก เรื่องเวลา เรามีเวลาให้กับการดูแลบ่ออย่างน้อยๆ สัปดาห์ละครั้งไหม ข้อ 2 เงิน เราได้คิดถึงค่าใช้จ่ายระยะยาว พวกค่าไฟ ค่าดูแลรักษา ไว้แล้วหรือยัง และข้อสุดท้าย ความปลอดภัย ระบบป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ เราเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคำตอบของ 3 ข้อนี้แหละครับ ที่จะบอกได้ว่าเราพร้อมสำหรับโปรเจกต์นี้จริง ๆ แล้วหรือยัง
สุดท้ายนี้ผมขอปิดท้ายด้วยคำพูดที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ สวนที่มีน้ำคือสวนที่มีชีวิต แต่สวนที่ขาดการดูแลคือภาระที่ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าคำตอบของทุกคนคือ พร้อมในทุกๆด้าน ผมเชื่อว่าบ่อน้ำในสวนจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดที่เข้ามาในชีวิตเลยครับ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำสวนครับ